สวัสดี morning ยามเช้านะคะ ก็ยังอยู่ที่สวนอาต้องแคมป์นะคะ โอ้บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากเลยเดียเนาะ
ใช่ค่ะ ดูพระอาทิตย์ขึ้นสิ
เป็นไงคะกั้ง เดี๋ยวจะ pan ไปที่พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ตอนนี้มานั่งชมพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ จริงๆมันเลือกได้สองแบบก็คือเราจะดูพระอาทิตย์หรือว่าเราจะดูหมอกฝั่งโน้น ถ้าเกิดอยู่ที่พักฝั่งโน้นอาจจะเห็นหมอก แต่ถ้าอยู่ฝั่งนี้จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็เลือกพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะ pan ไปให้ดู โอ้ยบรรยากาศดีมากทุกคน มาพักได้ ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะมาพักแบบ feel ธรรมชาติแบบนี้ก็บอกได้เนาะ
เอ้ยตรงนู้นก็มี อืม
ดอกหญ้าก็สวยอะ นี่พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ เนี่ย ตื่นเช้ามากแบบบรรยากาศฟินมากเลยโอ้โห หมอกขึ้นเยอะมากเลยอะเดีย
เออฝั่งโน้น
นู่น
จะไปตั้งฝั่งโน้นละแล้วก็
มันกำลังขึ้นมาด้วย
ใช่ นี่ฝั่งนู้น หมอกเต็มเลยอะ น้องก้างเนาะ
อืม
สวยมาก <laughs> คืออันเนี้ยคือเพิ่งตื่นมานะ
อืม
เพิ่งตื่นยังหน้าสดอยู่เลยทุกคน นี่ เพื่อนเดียวบอกว่าเมื่อกี้ตั้ง
อีเจ๊ทำไมมึงทำแบบนั้น
ก็ทำแลบไง
ให้มัน
ให้มันเร็วขึ้นอ่ะ
แบบใส่เพลงไง นี่ หมอกหนามาก
มึงไม่ได้ถ่ายแบบวิดีโอเหรอ
เฮ้ยหมอกมาหนามันไปอะ
มึงไปทำให้มันช้าลงได้เพื่อน
อ๋อโอเค มา
ถ้ากู
แล้ว
นี่
ถ้าถ่ายรูปสวยมากเลยนะ
จะเห็นเป็นหมอกอย่างนี้เลย สวยมาก ลองถ่ายซิเดีย
กั้งทำท่าดีๆถ่ายวิดีโอนั้นเนี่ย
ลองถ่ายเป็นรูปดีๆอะเดียกับก้างกำลังเถียงกันนะคะ <laughs> ไม่รู้จะเถียงกัน
เออเดี๋ยวกูไปเปลี่ยนให้
มันเร็วเกินไปอ่ะเพื่อน
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่ทันได้ดูแบบ
อีกคนอยากได้วิดีโออีกคนอยากได้แหลม
เรา
<laughs> ปัญหาโลกแตกไหมอ่ะ โอ้บรรยากาศดีมากอาทิตย์ขึ้นนะคะ แล้วก็
มึงฝั่งพระอาทิตย์ขึ้นสวยกว่า
ฝั่งนี้ก็ หมอกขึ้นนะคะ
อ่ะอยากได้วิดีโอ
ใช่
เป็น 0.5 ไหม
อันนั้นที่พักอีกหนึ่งหลังของทางร้านนะคะ ทางร้านที่นี่จะมีแค่2หลังเท่านั้นนะคะ ต้องจองมาด้วย feel แบบธรรมชาติมาก โอ้ย นี่พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ในยามเช้าค่ะ แปลงร่างแล้ว อาบน้ำแต่งตัวจะมากินข้าวเช้าแล้วนะคะนี่อันนี้ก็เป็นหลังที่น้องสิงมาพักนะคะ จะมี2หลังนะคะที่นี่ แล้วก็อันนี้อีกหลังหนึ่ง แล้วก็อันนี้ มากินข้าวมาเหมือนเป็นห้องครัว นะคะ แล้วก็มาผิงไฟได้นะ นี่ สวัสดีค่ะเพื่อนป่ะเราไปดูกับข้าวกันว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เมื่อคืนก็กินเป็นหมูกระทะนะคะ เช้านี้ก็กินเป็นชุดอาหารเช้าแบบอาหารชนเผ่า มาเป็นขันโตกนี้เลยโอ้กล้องพร้อม <laughs> โอเคดูอาหารก่อน
เดี๋ยวดูอาหารก่อน
โอ้ อาหารเช้าวันนี้นะคะ
อืม อุ้ยชอบ
มี อันนี้อร่อย ยำอันนี้ก็อร่อยนะกังอันนี้ยำผักนะคะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็น ลาบหรือเปล่าเลยลองเปิดดูสิ ลาบหรือเปล่า เฮ้ยชุดอาหารเช้าเยอะนะ ลาบน่าจะลาบ แทนแทนแทน โอ้ลาบอย่างเงี้ยอร่อยใช้ใบตองห่อนะคะ
อื ม อันนี้เขาเรียกอะไร
เขาเรียกว่าลาบ
ภาษาค่ะเรียกอะไร
สับแยะ
ซาเบียะ
ใช่แล้ว <laughs> แล้วภาษาลาหูล่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว เพื่อน
อันนี้เป็นข้าวหรือเปล่า
<laughs> โอเค ใช่นี่เป็นข้าวคนละถุงเลย้
โอ
ข้าวคนละห่อเลย ใช่ไหม เอ๊ะ
สองห่อโอ้โหแต่เยอะมากดู
ขาดข้าว โอเคโอเคเดี๋ยวเราแบ่งได้นี่อันนี้เป็นข้าวนะคะ
อืม
แล้วก็มีผัดขิง หมูผัดขิง
ผักกาด
ผักกาดดองนะคะแกงอันนี้น่าจะเป็นแกงมะระหวานนะ
ผัด
แกงมะระหวานก็อร่อย นี่โอ้โหทุกอย่างคือวัตถุดิบจากที่นี่หมดเลยธรรมชาติ
มีไข่ด้วย
ผักนี่ก็น่าจะปลูกเองแล้วก็ยำนะคะเพราะว่าเมื่อ
เดี๋ยวตักให้
วานน้องรู้สึกเห็นเขาปลูกผักด้วย โอเค เดี๋ยวมาทานข้าวเช้ากันนะคะโอ้โหเพื่อนเพื่อนเดียกำลังมานะคะ ดีบรรยากาศเดี๋ยวให้ดูกัน กว้างๆนะคะบรรยากาศเช้าวันนี้นะคะ โอ้ยวิวคือดีมาก ตรงนี้ก็สวยนะเดียอีกห้องหนึ่งอะตรงเนี้ยสวย
เมื่อเช้าเรามาทำ
ใช่ นี่เขาใช้โซลาร์เซลล์นะแผงใหญ่เลย ธรรมชาติมากค่ะ ต้องบอกว่าใครที่ชอบ feel แบบอยากจะมาพักแบบ feel แบบ ธรรมชาติคือสงบ นะคะก็ น้องมันถึงแนะนำแบบนี้นะแนะนำที่นี่นะคะที่สวนอาต้องแคมป์นะคะจะมีแค่สองห้องเท่านั้นแล้วแต่ว่าจะเลือก นอน จะชมวิวแบบพระอาทิตย์ขึ้นหรือว่าจะชมวิวหมอกนะคะ ก็สามารถเลือกได้เดี๋ยวทานข้าวเช้าก่อนนะคะ โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยแก
อู้ตรงนี้สวยมากเลยนะเมื่อเช้าทำไมไม่มาวะ ตรงนี้มันจะเห็นวิวตรงนี้เนาะ เราบอก
เป็นไงบ้างคะ
อันนี้ยำผักกาด อร่อยมากค่ะ
น้ำพริก ต้องบอกว่าน้ำพริกถ้าจะอร่อยมากเดี๋ยว
อืม
ต้อง
ต้องลอง
ลอง รส น้ำพริกอร่อย
อืม
ผัดขิง โอ้
อันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ
ยำผักกาด
อืม
ใส่ถั่วลิสงอร่อยนะ
อันนั้นผักอะไรอะ
อร่อยมาก
ผักที่จิ้มอะ
อันนี้ผักเขากินกับลาบ
อ๋อ
จะมีความขมๆหน่อยต้องลอง
อืม
เดี๋ยวลองสิ
กูเคยแล้ว
เคยยัง
เคยแล้ว
ที่บ้านก็มีอ่ะ
ลองกินดูสิเนี่ยอันเนี้ยผักอันเนี้ย
อันนี้มันจะมีหนามนะ
อืม
มันต้องกินกับลาบอ่ะ
นี่ไง
นี่
แอป
เขาเรียกแอปเหรอ
แอบ จะเข้าไปปิ้งนะ
แอปอ่องๆไม่ใช่แอปอะไรนะ
เหรอ
แอปหมูหรือเปล่า ใช่
ขมๆค่ะ
อันนี้มันเป็นหมูใช่ไหม
เดี๋ยวต้องลองอร่อยหวาน
ขมๆค่ะ
อ๋ออันนี้แอปหมู
เดี๋ยวลอง
มันจะขมๆหวานๆนะ
ใช่ เป็นไง
อืมอร่อย
ขมอ่ะ
ขอหน้าจริงๆค่ะ
อร่อย
อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวทานข้าวก่อนนะคะ เพื่อนก้างลองชิมดูสิคะเป็นยังไงบ้าง
อืม เดี๋ยวลองกัน
บรรยากาศคือดีมากอะทุกคน
อันนี้ของโปรด
feel แบบนี้เนี่ยไม่ค่อยมีนะ
อืมของโปรดอันนี้
ใช่ อันนี้คือ ผักกาดดองผัดผักกาดดอง คำโตๆ
อืม
เป็นไง
อร่อย
อร่อย กับข้าววันนี้ เช้าวันนี้ เมื่อคืนกินหมูกันแบบจุกๆเลยอะ เดี๋ยวทานข้าวกันนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่
อืม อร่อยมาก น้ำพริก
อร่อยทุกอย่างเลย
น้ำพริกอร่อยมากอืม
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบ้านหลังที่2นะคะ เผื่อให้ ลูกค้าได้เลือกนะคะ ว่าถ้าเกิดมาที่นี่จะพักแบบ หลังแบบไหนนะคะวิวแบบไหน
อันนี้ก็จะมีเหมือนกัน มีที่ชาร์จแบต
อ๋อค่ะ
ไฟระเบียงห้องน้ำ
ห้องน้ำ
อันนี้ก็สำหรับแต่งหน้า มีพัดลมมีอะไรให้นะ
ค่ะ
ประตูก็เป็นประตู
นี่เป็นเจ้าของนะคะ ชื่อพี่นายนะคะ
สวัสดีครับ
ติดต่อได้นะ ถ้าเกิดใครอยากจะมาพักแบบนี้นะคะ ก็ที่อาต้องแคมป์
ใช่
เลย
ส่วนเราต้องแคมป์
ว้าว
จะเห็นเป็นวิวตอนเช้าอย่างนี้เลยนะ เมื่อเช้าหมอกตรงนี้เต็มเลยอะ
อืม
ถ้าหลังนี้จะเห็นหมอกอย่างนี้เลยนะ
ใช่ ที่นอนก็จะเป็นอย่างนี้
โอ้สวยนะ
อื ม
ห้องน้ำ
ว้าว เบียร์ เลิศนะ
อืม
ว่าไม่ได้นะ สวยนะ
อันนี้ทำกันเองครับ
ว้าว
ใช่มีน้ำอุ่นมี
มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ
ถือว่าแบบ สร้างรายได้กับชุมชนด้วยเนาะพี่แบบคุณลุงอะไรที่เขาชำนาญในเรื่องของไม้ในเรื่องของฟางอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาช่วยด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
เรื่องโครงสร้างอะไรอย่างเงี้ย ดีดีสวย เลิศนะ ว่าไม่ได้นี่ก็เป็นกระจกนะคะใครอยากจะแต่งหน้าก็
เปิดไฟแต่งก็ได้
แต่งหน้าได้เปิดไฟได้ด้วยนะ
ตรงนู้นไม่อ่า
อ๋อนี่ นี่
เออ
แต่งหน้าสวยๆวิ้งๆแล้วก็มานั่งเปตรงนี้ได้ กางนั่งชมวิวแล้วหนึ่ง โอ้นั่นสะพานกลับบ้านหนูหรือเปล่าคะน่ะ
ใช่
ไหน ใช่เหรอเพื่อน
นู่นสะพานนู้นอ่ะ นี่เดี๋ยวเราจะได้กลับบ้านกันนี่สะพานเนี้ยสะพานเนี้ย
อ๋อ สะพาน <laughs>
สะพานนี้นี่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 นี
อื ม่เราต้องผ่านใช่ไหม
สะพานนี้ แต่ว่าเราวันนี้เราไม่ได้ผ่านนะ
อ๋อเราจะกลับอีกทางโอเค
ใช่ แต่ตรงเนี้ยวิวมันสวยตรงที่ตอนเช้าจะเห็นหมอกอย่างนี้แล้วกันเนาะ
สะพานอันไหนนะ
ใช่ตรงนั้นเต็มเลย
เมื่อเช้าอ่ะ สวยนะ ก็ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ จะนอนแบบวิวแบบไหนนะคะ แบบระเบียงที่น้องมิวสิกนอนเมื่อคืนกับ ที่พักหลังนี้ มันก็สวยคนละแบบนะว่าไปอ่ะเนาะ โอเคอ่ะ คือต้องมาแบบ เลือกดูนะคะ ว่าอยากจะมานอนที่ไหน แต่ต้องจองมาก่อนนะ ถ้าใครอยากจะมาพักนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ทางเพจอาต้องแคมได้นะคะ หรือว่าทักมาหาน้องมิวสิกได้ <laughs> ค่ะ ก็ตอนนี้น้องมิวสิกอยู่กับเจ้าของที่พักที่นี่เลยนะคะ ต้องบอกว่า น้องมิวสิกเองก็คือปกติได้อยู่กับธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ว่าพอได้มาสัมผัส ที่นี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมีความแบบ มีความสุขแล้วก็อบอุ่นมากเลย มีความเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ ก็อยากจะถามคอนเซปต์พี่นะคะว่าเฮ้ยแบบน้องมิวสิกเข้ามาแล้วมีความแบบ ธรรมชาติทำไมมันอุดมสมบูรณ์จังอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวจะให้พี่ลองพูดคอนเซปต์แล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อนะคะ
ครับก็คือคอนเซปต์ที่นี่ก็จะเป็นสไตล์ที่แบบมาพักผ่อนเลยนะครับก็คือสโลแกนของเราก็คือพักผ่อนนอนเปลแล้วก็ดูทะเลหมอกนะครับก็จะพยายาม ทำบรรยากาศที่พักให้เป็นที่สำหรับพักผ่อนจริงๆเพราะว่าบางทีคนเดินทางมาจากที่ไกลๆเนาะเขาก็อยากจะนอนแบบเงียบๆพักผ่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นส่วนตัวแล้วก็ได้ชมธรรมชาติแบบบ้านๆบนดอยจริงๆนะครับก็จะเป็นแบบที่เราเห็นนะครับก็มีไม้ไผ่มีไม้เก่าต่างๆนะครับไม้บ้านที่
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่เป็นไม้เก่าทั้งนั้นเลยนะครับก็จะ เอามาประยุกต์เป็นบ้านพักนะครับแล้วก็จะ ทำให้เป็นสไตล์ที่แบบคนมาแล้วได้พลังบวกกลับไปนะครับ
อื ม
ก็อยาก
ใช่ใช่ใช่
ถามคนมานอนจริงๆว่า
<laughs> ใช่ใช่
รู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ
ต้องถามเพื่อนเพื่อนก้างที่มานอนแล้วมาสัมผัสจริง
รู้สึกเหมือนแบบอยู่บ้านเลยค่ะเหมือนอยู่บ้านแล้วก็สงบ อ่า รู้สึกแบบ มันดีอ่ะพอตื่นเช้ามาแล้วแบบได้เจอแบบทะเลหมอกแล้วก็อากาศเย็นๆอะไรเงี้ยมันมีความสุขมากจริงๆค่ะ
ๆกับข้าว
อ๋อไม่ได้อวยพี่ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่จริงๆค่ะนี่จริง
<laughs> ต้องบอกว่ากับข้าวเองก็เป็นกับข้าวที่เป็น
ๆใช่
พื้นบ้านของที่นี่นะคะพี่ที่เขาทำกินอยู่แล้วเนาะไม่ได้ไปปรุงแต่งอะไรเลยนะ
ใช่
อืม
ผักผักอะไรก็ปลูกเองไข่อะไรเราก็มีแบบว่าถ้าชาวบ้านบ้านเนี้ยเขาเลี้ยงไข่เราก็ไปรับซื้อของเขามา
ใช่
ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยโอ้โหซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆหนูก็จะพยายามแบบว่า
ใช่ครับ
มีเวลาว่างมาพักที่นี่บ่อยๆ <laughs> แล้วก็ฝากพี่ๆ
โอเค
FC หรือว่าลูกค้าทุกท่านนะคะ ใครที่สนใจอยากจะมาพักผ่อนแบบนี้จริง ๆ ก็ฝากช่องทางการติดต่อ เดี๋ยวให้พี่
ครับก็คือ สามารถโทรมาหรือว่าติดต่อมาทางเพจสวนอาต้องก่อนได้นะครับก็จะมีแอดมินที่คอยที่จะ ให้ คำตอบนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำในการเดินทางนะครับเพราะว่า ทางเข้าก็จะเป็นทางลูกรังหน่อยนะครับก็จะมีคลิปมีอะไรส่งให้ดูนะครับ สำหรับใครที่มาถึงแน่นอนครับแต่ว่าก็ รบกวนทักมาจองในเพจนะครับเพจสวนอาต้องแคมป์นะครับที่เดียวนะครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวน้ำสิกจะขึ้นเพจให้นะคะ เดี๋ยวฝากพี่ๆทุกคนลองคลิกเข้าไปกดติดตามแล้วก็ไปดูบรรยากาศก่อนก็ได้ค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจมาพักที่นี่นะคะ
ใช่ ครับ
ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอบคุณพี่มากๆต้อนรับดีมากน่ารักมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับ <laughs>
<laughs> เล่นกีตาร์ร้องเพลงให้ด้วย <laughs> ใช่ใช่
feel เหมือนแบบอยู่บ้านเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างนี้
เหมือนมาแบบ โอ้ยมีความสุขอะค่ะ
โอเคยินดีต้อนรับ
<laughs> ได้ค่ะ
ถ้าจะมาพักอีกนะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณน้องมิวสิกน้องบีน้องดาไม่ใช่น้องเบียร์แล้วก็น้องกั้งโอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณ น้องเบียร์
ค่ะ
ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ
ได้ค่ะ บ๊ายบาย